สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแบรนด์ฟรีสไตล์น้ำยายืดผมผู้ชายแมนสเตทนะครับผมวันนี้เราจะมาสอนนะครับผมการยืดผมผู้ชายนะครับผมอันดับแรกเลยให้เตรียมอุปกรณ์นะครับมีไดร์ หวีนะครับผมหวีหนีบเนาะแล้วก็คลิปปากเป็ดนะครับผมแล้วก็หวีหางชุดถ้วยแปรงเครื่องรีดถุงมือนะครับผม เครื่องรีดนะครับแนะนำให้มีอุณหภูมิที่จะสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับผมต่ำที่สุด200องศานะครับ ให้ปรับได้สูงที่สุด230หรือว่า240องศาเนาะโอเค เดี๋ยวมาดูนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับผมเราก็มาดูนะครับว่าสภาพเส้นผมลูกค้านะครับก็คือหยิกฟูนะครับผมในเคสนี้นะครับเราจะทำกันยังไงเดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนแรกกันเลย โอเค ขั้นตอนแรกนะครับสระผมด้วยแชมพู1รอบนะครับผมไม่ต้องใส่ ครีมนวดนะครับผมแล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องเกานะครับโอเค หลังจากนั้นเป่าผมนะครับผมด้วยไดร์หรือว่าพัดลมก็ได้นะครับผมโอเคหลังจากนั้นนะครับผมก็ มาบีบน้ำยาคลายโครงสร้างเส้นผมนะ ก็คือจะเป็นน้ำยายืดนั่นเองนะครับผมโอเค นี่นะครับบีบก็ประมาณครึ่งซองก่อนนะครับผมค่อยๆบีบไปถ้าไม่พอค่อยบีบเพิ่มเนาะหลังจากนั้นเราก็มาใส่น้ำยา คลายโครงสร้างเส้นผมนะครับแบ่งผมนะครับเป็นแนวตรงนะครับข้อ ชั้นหนึ่งนะครับผมความหนาต่อช่อหนึ่งครับไม่เกิน1นิ้วนะครับผม โอเค แล้วก็ขยี้ให้ทั่วนะครับเว้นโคนไว้นิดนึงนะครับผมเพื่อให้ผมเรานะครับ ช่วงโคนให้มีวอลลุ่มนะครับไม่ให้มันตรงทื่อหรือว่าแบนมากจนเกินไปนะครับผมแล้วก็หลีกเลี่ยงการระคายเคืองของหนังศีรษะด้วยนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับผม ให้ลงไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคเวลาลงก็ขยี้ขยี้ขยี้นะครับผมขยี้ให้ทั่วนะครับผมให้โดนทุกเส้นเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับลงไปเรื่อยๆได้เลย โอเคครับ ก็ ในบาง ส่วนผมก็จะกรอคลิปนะครับผมทำให้คลิปสอนของเราได้เร็วขึ้นนะครับในส่วนไหนที่เราสอนแล้วเราก็จะกรอคลิปให้เร็วนะครับผมถ้าคุณไม่เข้าใจคุณก็สามารถที่จะกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับผมโอเคเนี่ยครับลงไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ให้ทั่วหัวนะครับผม ให้ทั่วทุกเส้นนะครับ ก็แบ่งไปแนวไหนก็ได้นะครับผมแต่ว่าอย่าลง จนชิดหนังศีรษะจนเกินไปนะครับผมให้เว้น หนังเว้นโคนไว้ประมาณครึ่งนิ้วนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราลงจนทั่วแล้วนะครับผม เราก็จะ ทิ้งระยะเวลาไว้สำหรับผมที่หยิกหรือว่าอยากโศกฟูธรรมชาติเนาะส่วนใหญ่ผมผู้ชายจะเป็นผมเส้นใหญ่ฟูนะครับผมจะต้องทิ้งระยะเวลาไว้ประมาณ25นาทีนะครับผมเป็นมาตรฐานเลยนะครับผมแต่ถ้ามาทำที่ร้านเนาะทำที่ร้านเขาก็จะมีเครื่องอินฟราเรดนะครับเครื่องอินฟราเรดเครื่องทำความร้อนทำให้เกล็ดผมเนี่ยเปิดแล้วก็ทำให้ตัวยาเนี่ยเข้าไปทำงานได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะใช้แค่10หรือว่า15นาทีนะครับผมในการทำที่ร้านก็จะเร็วนะครับผมแต่ถ้าเราทำเองนะครับผมไม่มีเครื่องอบหรือว่าไม่มีเครื่องอินฟราเรดแล้วก็ทิ้งระยะเวลาไว้25นาทีนะครับผมถึงจะโอเคเนาะให้ น้ำยาเข้าไปแบบ คลายโครงสร้างเส้นผมทำให้เส้นผมของเราเนี่ยเกิดการยืดหยุ่นเพื่อที่ไปเปลี่ยนโครงสร้างนะครับผมเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับน้ำยาตัวแรกที่เขียนว่าน้ำยายืดนะครับเป็นน้ำยาคลายโครงสร้างเนาะทำให้เกิดการยืดหยุ่นได้เพื่อเราจะไปเปลี่ยน แปลงโครงสร้างเส้นผมโอเคครบ25นาทีแล้วนะครับผมเราก็ทำการล้างผมด้วยน้ำสะอาดนะครับผมไม่ต้องใส่แชมพูหรือว่าครีมนวดใดๆทั้งสิ้นนะครับผมฟังดีๆนะครับทุกขั้นตอนสำคัญนะครับผมล้างผมด้วยน้ำสะอาดนะครับไม่ต้องใส่แชมพูหรือว่าครีมนวดนะครับผมหลังจากนั้นมาเป่าผมให้แห้งนะครับผมเป่าผมให้แห้งสนิทนะครับผมโอเค เพื่อจะไปทำการรีดผมเพื่อเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเส้นผมเนาะโอเคขั้นตอนการรีดผมแบ่งผมเหมือนกันกับ ลงน้ำยาแต่ว่าให้บางกว่านะครับผมบางกว่าเยอะเลยนะครับผม ชูนิ้วชี้ขึ้นมานะครับผมเห็นข้อข้างบนใช้แค่ครึ่งนิ้วชี้เท่านั้นนะครับผมโอเค ก็คือให้ค่อนข้างบางนะครับเพราะว่าความร้อนจะได้ โดน เส้นผมเนี่ยอย่างทั่วถึงนะครับผมก็ในจุดไหนที่ผมสั้นนะครับผมให้คุณนะครับผมใช้หวีหางช้อนแล้วก็ใช้เครื่องรีดหนีบแล้วก็โค้งปลายทุกครั้งนะครับผมโอเคแต่ถ้าพอผมเริ่มยาวเราก็ใช้เป็น หวีหนีบนะครับผมช่วยดึงมันจะได้ตึงแล้วก็ทำงานได้เร็วง่ายขึ้นด้วยนะครับผมก็จะเรียงเส้นง่ายนะครับแต่จุดไหนที่ ผมสั้นแนะนำให้เราใช้เป็นหวีหางนะครับผมก็คือช้อนแล้วก็ตัก ช่อหนึ่งนะครับให้ย้ำประมาณ 3-4 ครั้งนะครับผมโอเครีดแล้วโค้งปลายทุกครั้งนะครับเพื่อไม่ให้ผมมันตรงทื่อจนเกินไปเนาะโอเคต้องโค้งปลายทุกครั้งนะครับผม โอเคประมาณนี้เห็นไหมครับพอผมเริ่มยาวปุ๊บเราจะใช้เป็นหวีหนีบนั่นเองนะครับผมมันจะช่วยดึงผมตึงมากนะครับแล้วเวลาเราลงเครื่องรีดไปนะครับมันจะเรียบเร็วนะครับผมโอเคถ้าคุณไม่มีหวีหนีบคุณก็สามารถได้ใช้หวีหางช้อนแต่ก็อาจจะต้องดึงตึงๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ย้ำให้ เยอะหน่อยนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผม ย้ำนะครับผมแบ่งผมให้บางนะครับผม ครึ่งนิ้วเท่านั้นนะครับผมต่อช่อหนึ่งนะครับผมแล้วก็ดูว่าเรารีดไปแล้ว3ครั้ง4ครั้งมันโอเคไหมมันเรียบหรือเปล่ามันเงาไหมถ้ามันยังมีเส้นที่มันหยิกๆหยักๆอยู่เราก็ต้องรีดให้มันย้ำนะครับผมใช้แรงกดหน่อยนะครับผมใช้แรงกดหน่อยสำหรับเส้นผมผู้ชายเขาจะมีความ เส้นใหญ่แล้วก็หนานะครับผมเกล็ดผมก็จะหนาเพราะฉะนั้นแล้วก็ใช้ความร้อนนะครับผม ความร้อนผมลืมบอกไปเนาะความร้อนนะครับผมถ้าคุณมี230ถึงหรือว่า240องศาสามารถปรับขึ้นให้สุดได้เลยนะครับผมโอเคใช้ความร้อนสูงสุดเลยนะครับผมโอเค รีดแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับรีดไปเลยนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมจุดไหนที่สอนแล้วก็จะกอคลิปให้เร็วหน่อยนะครับผม ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับแบ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆต้องใจเย็นๆนะครับผมไม่ต้องรีบนะครับถ้าเรารีบผมเราก็จะ ไม่สวยนะครับไม่เรียงเส้นเนาะโอเค สำคัญที่สุดเลยนะครับทุกขั้นตอนนะครับผมทั้งความร้อนนะครับความร้อนจากเครื่องรีดที่มีอุณหภูมินะครับผมที่ จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเส้นผมที่เหมาะกับสภาพเส้นผมเนาะเราต้องเลือกใช้ความร้อนที่มันเหมาะกับสภาพเส้นผมด้วยนะครับถ้าความร้อนไม่ถึงนะครับผมมันก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างได้คือมันก็จะไม่เรียบนะครับผมโอเคพอเรารีดมาถึงกลางหัวแล้วนะครับผมเราก็ต้องแบ่งนะครับว่าข้างหลังก็คือไปข้างหลังนะครับด้านข้างก็คือมาด้านข้างด้านหน้าก็คือมาด้านหน้านะครับเพราะว่าผมหยิกผมฟูเนี่ยก็คือเขาจะไม่ค่อยมีแนวผมเพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งแยกนะครับผมให้เกิดแนวให้เกิดทรงนะครับผมโอเคไม่ใช่ว่ารีดรวมกันไปหมดเนาะโอเคด้านข้างเราก็มารีดลักษณะอย่างนี้นะครับแบ่งด้านข้าง แบบนี้นะครับผมเหมือนเดิมนะครับความหนาเหมือนเดิมไม่เกินครึ่งนิ้วนะครับผมเห็นไหมครับเรารีดแล้วก็โค้งปลายทุกครั้งนะครับผมจุดไหนที่สั้นนะครับผมก็ใช้หวีหางได้นะครับผมจุดไหนที่ยาวนะครับคิดว่าดึงแล้วมันไม่ค่อยตึงก็ใช้ เป็นหวีหนีบดึงนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะไม่ค่อยมีหวีหนีบเนาะโอเคนะครับแต่สำคัญนะครับทุกอย่างคุณก็สามารถที่จะสั่งซื้อกับเราได้นะครับผมถ้าคุณสะดวกนะครับผมเราทำคลิปสอนด้วยนะครับทำคลิปสอนแล้วก็ให้ความรู้กับลูกค้านะครับถ้าลูกค้าสนใจต้องการที่จะสั่งซื้ออะไรกับเราก็สามารถสั่งซื้อได้แม้กระทั่งเครื่องรีด คลิปหนีบผมนะครับผมหรืออุปกรณ์ทุกอย่างที่เราบอกตั้งแต่เริ่มต้นเนาะโอเค ส่วนด้านข้างเราจะรีดแบ่งประมาณสัก3ช่อนะครับผมสัก 3-4 ชั้นแล้วกันเนาะโอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็จะขยับนะครับขยับมารีดด้านหน้านะครับผมด้านหน้าในกรณีที่ผมยาวหน่อยนะครับคุณก็ดึงลงมาได้เลยนะครับผม ในเคสนี้นะครับลูกค้าจะ ก็จะปัดลงมาข้างหน้าทั้งหมดแล้วก็ปัดซ้ายปัดขวาได้นะครับก็คือจะไม่แสกนะครับผมจะไม่แสกนะครับ โอเคก็จะเป็นฟิลประมาณนี้ ครับผมประมาณนี้ แบ่งมาข้างหน้าอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ช่อหนึ่งก็คือจะเท่ากันหมดทั้งหัวนะครับผมเห็นไหมครับผมจะแบ่งบางนิดเดียวเองนะครับเพราะว่าเพื่อจะให้ทุกเส้นนะครับมันเรียงเส้นนะครับถ้าเราแบ่งหนาเหตุผลที่เราไม่ให้แบ่งหนาเพราะว่าหนึ่งถ้าผม ไม่โดนความร้อนครบทุกเส้นเวลาออกมามันก็จะไม่สวยมันจะไม่เรียงเส้นนะครับผมเพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับผมให้คุณแบ่งให้ละเอียดบางหน่อยแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับรีดดึงมาข้างหน้านะครับผมยกโคนนะครับแล้วก็โค้งปลายนะครับรีดแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับจนมาชนตรงจุดที่เราเชื่อมต่อตรงกลางหนังศีรษะเนาะกลางหัวนะครับโอเค ส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับผม เหมือนกันนะครับพอรีดชน มาตรงกลางหัวแล้วนะครับแล้วก็มารีดฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็รีดเทคนิคเดียวกันเลยนะครับผมทุกอย่างใช้เทคนิคเดียวกันนะครับโค้งปลายทุกครั้งรีดช่อหนึ่ง 3-4 ครั้งนะครับผมด้านข้างฝั่งนี้ก็ดึงลงมาประมาณสัก3ชั้นนะครับผมแล้วก็โยกไปรีดข้างหน้าดึงลงมาทั้งหมดนะครับผมโอเคไปเรื่อยๆเลยครับ ก็รีดไปเรื่อยๆนะครับผม จน มาชนกับตรงกลางหัวนะครับผมที่เราแบ่งเอาไว้นะครับข้างหลังก็คือข้างหลังข้างหน้าก็คือด้านหน้าข้างๆก็คือด้านข้างเห็นไหมครับมันก็จะเป็นรูปทรงลักษณะนี้ นะครับมันก็จะพองอย่างนี้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะพองแบบนี้นะครับเวลาเราลงน้ำยาล็อกโครงสร้างเส้นผม ความพองของมันจาก 100% นะครับมันก็จะลดลงมาประมาณ 50% เลยนะครับผมก็คือมันก็จะแบนเรียบกว่านี้เยอะเลยนะครับผมแต่ว่าเราต้องรีดให้มันพองให้มากที่สุดวอลลุ่มให้มากที่สุดนะครับโอเคนี่คือน้ำยาล็อกผมของเรานะครับผมหรือว่าน้ำยาโกกยืดนั่นเองนะครับผมไม่ใช่โกกสีผมเนาะโอเคศัพท์ช่างก็คือเขาเรียกว่าน้ำยาโกกยืดนะครับโอเคนะครับบีบออกมาเหมือนเดิมนะครับทีละครึ่งนึงก่อนนะครับถ้าเหลือเราสามารถเก็บไว้2ปีนะครับผมน้ำยาตัวนี้สามารถเก็บไว้ใช้ได้2ปีนะครับคุ้มมากนะครับผมถ้าเหลือก็ มันก็สามารถเก็บไว้ได้เนาะบีบออกมาพอประมาณนะครับไม่พอก็บีบมาใหม่นะครับตัวนี้คุณสมบัติของเขาก็คือจะล็อกโครงสร้างเส้นผมที่เราคลายโครงสร้างที่เราเปลี่ยนโครงสร้างกันมานะครับโอเคถ้าไม่ใส่ตัวนี้เลยก็ ทุกอย่างขั้นตอนที่เราทำมาศูนย์เลยผมบอกไว้เลยนะครับจะศูนย์เปล่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโอเคเดี๋ยวมาลงกันลงตั้งแต่โคนจะหลดปลายได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับก็คือส่วนผสมทั้งหมดก็จะเป็นตัวบำรุงนะครับผมมีน้ำนมนะครับผมน้ำมันม้าว่านหางจระเข้นะครับผมที่สำคัญเลยนะครับผมก็จะเป็น น้ำมันม้านะครับผมตัวนี้จะบำรุงตั้งแต่โคนจรดปลายนะครับผม ซึ่งเป็นน้ำยายืดตัวเดียวนะครับผมที่มีสารสกัดนะครับผมเป็นน้ำมันม้านะครับผมย้ำเลยนะครับมีสารสกัดเป็นน้ำมันม้านะครับซึ่งบำรุงอย่างแท้จริงนะครับผม คือผมลูกค้าเนี่ยจะแห้งเสียที่จะแห้งเสียเนี่ยเปอร์เซ็นต์นี้จะน้อยมากนะครับผมเพราะว่าเราผลิตเองนะครับผมสารสกัดทุกอย่างที่เรานำลงมาในถุงในน้ำยาตัวนี้นะครับผมเพื่อเรามาตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่เป็นผู้ชายโดยตรงเลยซึ่งยังไม่มีใครที่จะผลิตออกมาทำนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมคุณก็ ไว้ใจได้เลยนะครับว่าของที่คุณใช้เนี่ยที่คุณซื้อจากเราไปนะครับผมจะเกิดประโยชน์ต่อสภาพเส้นผมคุณสูงที่สุดนะครับผมเพราะว่าเราทำเองนะครับผมเราทำเองนะครับ โอเค ลงแบบนี้นะครับผมให้ทั่วเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม กว่าจะได้น้ำยาตัวนี้มานะครับทำการทดลอง1ปีเต็มๆนะครับผมกว่าจะทำให้สารสกัดเนี่ยมันลงตัวออกมาได้ขนาดนี้นะครับผม เพราะว่าคือบนโลกใบนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะมีใครนะครับสามารถที่จะเอาน้ำมันม้านะครับผสมลงไปใน ครีมยืดได้ซึ่งมันค่อนข้างที่จะยากมากๆนะครับผมทาง RD ทางโรงงานนะครับก็ทำการ ผสมผสานแล้วก็ออกแบบมาเพื่องานนี้โดยตรงเลยนะครับผมก็เลยอยากจะนำเสนอนะครับผมผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะครับผมให้ลูกค้าที่สนใจนะครับสั่งซื้อไปทำเองที่บ้านหรือเอาไปใช้บริการที่ร้านของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างทำผมนะครับผมโอเค ก็สามารถที่จะปรึกษาเราได้นะครับผม โอเคหลังจากนั้นนะครับ ลงให้ทั่วแล้วเราก็หวีให้ทั่วเลยและทิ้งระยะเวลาไว้แค่15นาทีนะครับฟังเลยดีนะครับ15นาทีสำหรับน้ำยาตัวที่2เนาะ15นาทีเสร็จทำการล้างผมนะครับผม รอบนี้นะครับรอบสุดท้ายทำการล้างผม ด้วยน้ำสะอาดไม่ต้องใส่แชมพูให้ใส่ครีมนวดหรือว่าทรีทเมนต์นะครับผมเท่านั้นนะครับล้างให้สะอาดใส่ครีมนวดแล้วก็ทรีทเมนต์เท่านั้นนะครับโอเคแล้วก็ล้างออกเนาะหลังจากนั้นแล้วเราก็มาเป่าเช็คทรงนะครับว่าทำออกมาแล้วมันโอเคประมาณไหนอะไรยังไงนะครับโอเคนะครับนี่นะครับผม ยืดเสร็จแล้วเป่าแห้งแล้วนะครับผมก็จะเป็น feel ประมาณนี้นี่ยังไม่ได้ตัดนะครับโอเคถ้าคุณเป็นช่างตัดผมนะครับก็สามารถที่จะตัดเก็บทรงให้ลูกค้าได้เลยนะครับตามทรงที่ลูกค้าต้องการถ้าลูกค้าทำเองนะครับถ้ายืดออกมาแล้วรู้สึกว่าตรงนั้นตรงนี้มันยาวเกินไปคุณก็สามารถที่จะไปให้ร้านตัดผมนะตัดเก็บทรงให้คุณได้เลยอันนี้คือตัดแล้วนะครับผมโอเคเป็นไงครับหล่อมากเลยนะครับผมเปลี่ยนลุคเลยคุณจะตรงอยู่แบบนี้นะครับ 4-5 เดือนผมว่าโคตรคุ้มเลยนะครับผมสระแล้วก็ตรงเลย หลังจากนั้นนะครับผมห้ามสระผม 1 วันนะครับผม ทิ้งไว้แค่ 1 วันเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นก็สระผมดูแลได้ปกติได้เลยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่เข้ามา ดูนะครับผมแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับผมแล้วก็เราก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งทุกครั้งนะครับผมจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของเราทุกครั้งนะครับผม ถ้า ลูกค้าสนใจนะครับต้องการที่จะสั่งซื้อนะครับผม อุปกรณ์ต่างๆในการยืดผมนะครับผมแล้วก็น้ำยาของเรานะครับผมที่ยืดผมผู้ชายโดยเฉพาะเลยนะครับผมก็สามารถที่จะสั่งซื้อมาทางนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นนะครับผมขึ้นเพจให้นะครับผมตรงนี้นะครับผมให้คุณนะครับผม ทักเข้ามาที่เพจเราได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณต้องการให้เราช่วยเหลืออะไรนะครับผมเกี่ยวกับสภาพเส้นผมของคุณในการยืดผมนะครับก็สามารถที่จะทักเข้ามาปรึกษาเราได้นะครับผมโอเคนะครับผม ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันนะครับผมแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับสวัสดีครับผม